你今天有什么课？
你今天有什么课？
你今天有什么
อ่า
课？
你今天有什么课？你แปลว่า
คุณ
คุณ
คุณชอบวิชา
今天แปลว่าวัน
วันนี้
วันนี้
有แปลว่า
นี้คุณเรียนวิชาอะไร
มี
เรียน
เรียนวิชาอะไร
อ่า 什么แปลว่าอะไร课แปลว่าวิชารวมกัน
วิชา ค้างอะตอนเนี้ย
你今天有什么课วันนี้คุณมีเรียนวิชาอะไร
วันนี้เธอเรียนวิชาอะไร
อ่าวันนี้มีเรียนวิชาอะไรบ้าง วิชาแรก
ไทเหวิน
ใช่เหวิ
ไทเหวิน
น
อ่าไทเหวินวิชาภาษาไทย 各位是读泰文
ภาษาไทย
ไต้หวัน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 
อืม
ภาษาไทย
อ่าต่อไป英文
英文英文英文
英文ภาษาอัง ภาษาอังกฤษ
英文
อ่าง่ายๆครับต่อไป手工
手
โช
手
อ่างานฝีมือหรือการงานอาชีพใครเป็นคนสอน手工นักเรียนครับ谁教你们
ครูประพันธ์
手工课
ครูประพันธ์
อ่าครูประพันธ์
ครูประพันธ์
ครูประพันธ์
ประพันธ์ 老师นะครับ手工很好手工งานฝีมือหรืออ่าการงานอาชีพนะครับอันเดียวกันนะครับอ่าต่อไป数学
数学
สู้เสือ
数学คณิต
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ
คณิตศาสตร์
数学คณิต
数学
ที่ทุกคนนั้น
นี่เหมือนไหมครับ
เหมือน
เหมือนเราซื้อเราเหมือนเราซื้อที่สอน数学ไหมครับอ่าต่อไปครับ
ระวังคือเป็นพาเขาผู้กอเนี่ย
科学
คือ
วิทยาศาสตร์
科学
แส
วิทยาศาสตร์อ่าวิทยาศาสตร์เหมือนไหมครับ
เตี้ยนหนาวเตี้ยน
电脑อ่า 电脑คอมพิวเตอร์อ่านักเรียนเรียนอ่านักเรียนมักจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาไปเรียนต่อไป
ต้นหนาว ใช่ใช่แล้วต้นหนาว
体育
ก็แล้วก็หนาว
ใช่มันใช่
体育
มันคือความ
ทีวี
อ่าพละศึกษาพละศึกษานี่นักเรียนได้ทำไหมครับตอนป สี่ 体育
อัพเหนื่อยมากกว่า
音乐
เย่
ยินเย่
อ่า音乐音乐แปลว่า
ยินเย่ดนตรี
ดนตรี
ดนตรี
音乐
ดนตรี
ดนตรี
นะนี่แหละครับหลายๆคนชอบวิชานี้ครับ
เหมยชู่
ไม่
美术
จู้
美术
สู้
อ่าเราซื้อมีเกมมาให้เล่นครับเราซื้อจะให้เล่นเป็นห้องนะเกมนี้เกมเปิดแผ่นป้ายนะหลังแผ่นป้ายจะมีวิชาที่นักเรียนจะต้องทายแต่เราซื้อจะไม่ทายจากคำศัพท์หรือจากพินยินใดๆทั้งสิ้นเราซื้อจะให้ทายคำศัพท์ภาษาจีนด้วยการทายจากหน้าครูผู้สอนครับนักเรียนจะมีโอกาสตอบได้แค่หนึ่งครั้ง
โอ้โห
เอาโก โก
โก
เอาส่งมา
โกนะโกหรือสูงเมา
เอา เอาเอาอะไรก็ได้
โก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 
เอาโกก็ได้
อ่ะโกนะครับโก没有四班
อย่าบอกนะว่าอันนี้ไม่มีอีกแล้ว
四班
เอาไปแล้ว เอาช้างไหมเอา หนูไหม
ฮะ
ไม่ค่ะค่ะ
อุ้ย คลิกผิด
โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะ
รู้แล้ว
什么课เราซื้อคลิกผิด อ่ะ什么课
ไม่ใช่
พวกคนหน่อยทำพิษ
ห้องสี่ครับ四班
คุณจันจิรา
คนด้วย
อ่ะ教什么课
ให้เวิร์ด
อะไรนะครับ
เราซื้อไปเปิดใต้เชียงอะเขาเรียก
ไต้เหวินเคอ
เอ้ย
เขาเรียกเขาคน
ไม่ใช่ต้าเชียง
เออหยีเออหยีมันกดไม่ได้เราซื้อเลยกดต้าเชียงให้ครับ อ่าถูกต้องครับไต้เหวินเคอร์ห้องสี่เอาไปหนึ่งแต้มครับต่อไปห้องหนึ่งครับห้องหนึ่ง เฉอใช่ไหม อ่าเฉอครับ ไม่ยอมห้องสามครับ
จี
ฮะ
เอาจระเข้
จระเข้เออหยี 谁啊
มี
เออ
อ๋อรู้แล้ว
มีโอกาสตอบแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอบไหม
แล้วชื่อตรงแขนแล้วชื่อคือตัวอะไร
วิชาอะไรครับ
ข้ามข้าม
เราซื้ออย่าง
แล้วชื่อมันไม่เห็น
เรา
ไม่รู้
อะไรอะ
ตอบหรือไม่ตอบอ่ะห้องสามจะตอบหรือไม่ตอบ
เหลาซยูนั่นแหละ
ซียูก็ได้
เหลาซยู จงเหวิน
อ่ะ แน่ใจจงเหวินจงเหวินเคอร์ แน่ใจ
แน่
คำตอบสุดท้ายนะห้องสามจงเหวินเคอร์
ใช่ใช่
ใช่
นั่นแหละ
ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่เหรอครับ
ใช่คิ้วหนา
ใช่เหรอ
ใช่
น่าใช่
ใช่
ใช่เหรอครับ
ใช่เลย
ได้แล้ว
ใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่าจงเหวินเคอร์ครับ วันนี้ครับนักเรียนครับนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกหน่อย นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกหน่อยครับ เราซื้อจะให้นักเรียนเขียนตารางเรียนครับเขียนตารางเรียนโดยใช้ภาษาจีนนะครับให้นักเรียนนำภาษาจีน ลงไปใส่ในตารางเรียนให้เหมือนกับ ตารางเรียนจริงของนักเรียนนะครับ
เออชื่อหน้าไหนหรอ
หน้าสิบหกครับ หน้าสิบหกครับ
แน่เลยก็พัก
หน้าสิบหกครับ
ชื่อ การเปิดการหาตอนนี้
อ่า นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกนะครับแล้วนักเรียนก็จะเจอตารางเรียนครับ我的课表我的课表แปลว่าตารางเรียนของฉันนักเรียนเขียนตารางเรียนของตัวเองลงในแบบฝึกหัดเลยนะครับถ้าวิชาไหนไม่มีภาษาจีน ในบทนี้นักเรียนเว้นช่องว่างไว้นะครับ ถ้าวิชาไหนไม่มีอย่างเช่นวิชาลูกเสือ วิชาลูกเสือวิชา Active Learning อย่างเงี้ยไม่มีให้นักเรียนเว้นช่องว่างไว้นะครับเขียนเฉพาะวิชาที่มีอยู่ในบทเรียนบทนี้นะครับ ใครยังหาแบบฝึกหัดไม่เจอยกมือ
ซื้อถ้าเขียนภาษาไทยได้บ้างได้ไหมคะ
เขียนอะไรนะครับ
เขียนภาษาไทยอ่ะ จีนอินไทยได้ละ
อ่าเอางี้ครับ เราซื้ออนุโลมให้
เขียนจี พีทีเหรอซื้อ
เราซื้ออนุโลมให้เขียนแต่พินอินแล้วกันนะครับ
เราซื้อขอดูภาษา
ให้นักเรียนเขียนแต่พินอินแล้วกันนะครับ
เย้
ให้นักเรียนเขียนแต่พินอินแล้วกันนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะไม่ทันนะครับ
เย้
อ่านักเรียนหาพินอินในอ่าบท อ่าบท บทที่ บทที่เจ็ดครับในหนังสือคือบทที่เจ็ดนะครับ
ไหนอะคือบทที่เจ็ดตรงไหนอ่ะ
อ่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราซื้อขึ้นให้ตรงนี้ครับ
เราซื้อเขียนพินอินใช่ไหม
อ่าเขียนแต่พินอินก็ได้ครับอ่าเราซื้อขึ้นให้ข้างบนนะครับบนจอในจอเลย เขียนแต่พินอินไปก่อนก็ได้ครับ
เราชื่อเราชื่อผมมีตารางเรียนด้วยเอาไว้ปริ้น
อ่านะครับเขียนตามตารางเรียนของนักเรียนนะครับแต่ละห้องไม่เหมือนกันนะครับตารางเรียนของแต่ละห้องไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้เหมือนเขาเลย
ให้นักเรียนเอาพินอินไปใส่อย่างเช่นวิชาแรกเรียนภาษาไทยก็เอาไต้หวันไปใส่ นะครับ
การวิชาแรกคือของเราชื่อ
อ่าก็เขียนถ้าเป็นภาษาจีนหนึ่งก็ใส่ว่าจงเหวินอี ถ้าวิชาภาษาจีนสองก็ใส่จงเหวินเออเขียนเลขหนึ่งเลขสองก็ได้ครับ อิงเหวินแล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งอิงเหวินแล้วตามด้วยเลขสองอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเวลาสอบเราซื้อจะให้เอาตารางเรียนนั่นแหละครับมาสอบพูดกับเราซื้อนะครับนักเรียนเขียนให้ชัดเจนนะ ตารางเรียนนี้นักเรียนจะต้องเอามาสอบพูดกับเราซื้อนะครับนักเรียนเขียนให้ชัดเจนนะเขียนให้ตัวเองอ่านออกนะครับ เขียนให้ตัวเองอ่านออกนะ เราซื้อไม่ได้ดูด้วยนะครับ นักเรียนจะต้องดูตามตารางเรียนนะครับเวลามาสอบพูดกับเราซื้อนะครับ
เกมนี้เหรอที่เราชื่อจะเอามาให้เราเล่นเหรอ
เล่นแบบนี้มันง่ายไปครับ
โอ้
เออชื่อดิจิตอลเพี้ยนมาก
น่าเพี้ยนมาก
เพี้ยน
มันอา
ไม่เพี้ยน เกมการ์ตูน
นะ
อะไรเนี่ย
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
เราซื้อจะ
มันเราซื้อ stream เกมอยู่ไหม
น้องครับ
ชู่เฉวยชู่เฉวยแปลว่า
เกมแมนแมน
อ่า นักเรียนครับ เหยื่อเราซื้อมาแล้ว เหยื่อเราซื้อไปซื้อน้ำมามานะครับ นักเรียนเตรียมตัวนะครับ
มันคืออะไรงง
อ่าเกมนี้
เราซื้อไทเกอร์ใช่ไหมเหรอซื้อ
เกมนี้ นักเรียนจะต้องวิ่งเข้าหาคำศัพท์ คำแปลที่ถูกต้องครับเขาถามสู้เฉวยสู้เฉวยแปลว่าวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์
อ่าแล้วนักเรียนก็จะต้องวิ่งเข้าไปหาในช่องคณิตศาสตร์ครับ นักเรียนก็จะผ่านไปด่านต่อไปครับ นี่
ถูกแล้วค่ะ
แต่สำหรับเราซื้อ เราซื้อจะไม่เล่นแบบนี้ครับ เราซื้อต้อง advance กว่าครับ นะเราซื้อจะหา จะหา จะหาเพื่อนมาหนึ่งคน นะครับ นี่นะครับเราซื้อจะเล่นแบบไม่ดูนะครับเราซื้อแยกบอกให้ถูกนะครับ วันพรุ่งนี้เราซื้อจะ ท้าดวลกับเราซื้อไทเกอร์ครับ ซ้ายขวาก็บอกสิ เอ้ยบอกสิไปทางไหน ตรงตรงไหนอะ เอาละ ลง ลงลง ลงขวาขวาขึ้นขึ้น แล้วจะไปรู้เหรอเนี่ยขึ้นลงลงเนี่ย ซ้ายซ้าย ขึ้นขึ้น ถูกเหรอ ถูกด้วย มีด่านต่อไปเร็ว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 ด่านต่อไป
วิ่งสองคน
ลง ซ้ายซ้าย ขึ้นโอ้ย ขวาขวา ขึ้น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  ซ้าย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  ลง เอาจะลงแล้วเนี่ย ขวาขวา ลงลง บด ซ้ายซ้ายซ้ายลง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 ไม่ทันขึ้นไป มันจะมานี่ขวาขวาขวา ลงลงลง ซ้ายซ้ายลงลงลง มันจะถึงไหมเนี่ย
จบไหม
ขวาขวาลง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  ขึ้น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 
เราเอียงเนี่ย
ลง
มันมาหัน ดูอันนี้
ตายเหรอขึ้นขึ้น
ฮะ
ขวา ลง
เรียบร้อย
มึงก็กูยังอันนี้อยู่
เราจะรอดไหมเนี่ย อ่ะ
ชิบหายแล้ว
เอาละครับ นี่คือเกมที่เราซื้อจะ challenge ท้ากับเราซื้อไทเกอร์พรุ่งนี้นะครับ ใครแพ้ กินวาซาบิ
วาซาบิ
ที่เหลือยังไม่ต้องทำเป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำพร้อมกันอีกรอบก็ได้ครับสำหรับวันนี้ใจเย็น
วาซาบิของแท้มันแพง
ได้